นะองค์นี้ซึ่งผมจะตะนะผมจะไปสัมภาษณ์พูดคุยกับท่านนะครับแล้วก็จะมีประวัติมาลงในแพลตฟอร์มของคัมภีร์นิวทุกแพลตฟอร์มนะครับนะบรรดาศิษย์ต่างเรียกขานท่านว่าหลวงปู่ดุสิตสุจิณโณ วัดไผ่แขกนะครับวัดอุทุมนะพรารามอยู่ที่ดอนโพ นะดอนโพทองเมืองสุพรรณบุรีจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ นะท่านเชี่ยวชาญวิชาจารมือเรียกทรัพย์ฝ่ามือณดวงดีฝ่ามือณเศรษฐีนะเดี๋ยวนี้จริงๆเนี่ยนะครับ การจานมือเนี่ยนะจานมือผมจานมาตั้งหลายอาจารย์แล้วนะเนี่ย นะจานมือมาหลายอาจารย์นะ นะเดี๋ยวนี้เนี่ยทำไมมีหลายคนบอกทำไมเดี๋ยวนี้ นะเกจิอาจารย์จานมือทำไมเยอะ จริงๆสมัยก่อนก็มีอยู่แล้วนะ นะมีอยู่แล้วแต่ว่าเราไม่ค่อยรู้ไงเพราะสื่อไม่ค่อยได้ลงไงจริงๆท่านก็จานมือกันอยู่แล้วนะ นะแต่สื่อเหมือนกับอาบน้ำมนต์นั่นแหละ เหมือนกับอาบน้ำมนต์น่ะเขาก็อาบกันทุกวัดเขาก็อาบกันแต่ว่า พอนะพอมีการอาบน้ำมนต์มีสื่อลงปุ๊บเนี่ยมันก็กลายเหมือนว่าวัดนู้นทำอย่างนี้วัดนี้ทำด้วยอะไรเงี้ยไม่ใช่จริงๆเขาทำกันอยู่แล้ว นะอาบน้ำมนต์เนี่ยผมก็อาบหลายวัดอยู่แล้วจานมือเหมือนกันไปท่านก็จานให้ไปก็ท่านจานให้นะถ้าอยากจะให้ท่านจานมือนะครับ นะนี่ก็จานนะฝ่ามือณดวงดีฝ่ามือณเศรษฐี แล้วก็ในวันที่สิบเอ็ดเนี่ยสิบเอ็ดธันวาคมเนี่ยหลวงปู่ดุสิต นะจะมีพิธีปลุกเสกเสือรุ่นแรกนะสืบสานตำนานหลวงพ่อปานวัด บางเฮียนะไม่หยาบนะฮะนะกรุณาอย่าอย่ามาตัดหรือดูดคำของผมนะจริงๆเนี่ยนะเฮียคือสัตว์ชนิดหนึ่งนะครับ นะเฮียคือสัตว์ชนิดหนึ่งนะแล้วไปเปลี่ยนชื่อเขาก็ไม่ได้นะ ไปเปลี่ยนชื่อเขาก็ไม่ได้นะนะตอนตอนก่อนก่อนมีคนเคยไปเปลี่ยนนะฮะเปลี่ยนเปลี่ยนเป็น มาเปลี่ยนเป็นอะไรล่ะ นะครับวรนุชนะโอ้โหไปโดนชื่อคนเขาอีกอะนะ มันก็เลยกลายเป็นเรื่องไม่ดีนะไปเปลี่ยนนะนะจริงๆเนี่ยเขามาในในนะในอะไรเขาก็เขียนไว้นะครับมันเป็นสัตว์ชนิดหนึ่งอะมันไปเปลี่ยนเปลี่ยนเขาไม่ได้อยู่แล้วนะครับแล้วก็เหมือนกันเหมือนกับเราไปเปลี่ยนแห้วอะนะแห้วอะ เราเห็นว่ามันไม่ดีเราก็ไปไปเรียกใหม่อะสมหวังแล้วใครจะรู้ว่าใครใครอยากจะนะไปกินสมหวังไปกินสมหวังเขาก็ไม่ไม่ชินอะถ้ากินแห้วนะก็โอเคนะแห้วนะแห้วนะก็ไม่มีอะไรไปกินสมหวังอย่างเงี้ย นั้นผมบอกนะชื่อเดิมเนี่ยปกติของเขาเนี่ยนะไม่ใช่คำไม่สุภาพแต่ว่าจริงๆนะสมัยก่อนก็ไม่ใช่คำไม่สุภาพนะแต่ในปัจจุบันพอด่า คือเหี้ยเนี่ยมันเป็นสัตว์ชนิดหนึ่งซึ่งมีนะมีในในประเทศไทยเนี่ยมีหลายหลายพื้นที่ ซึ่งเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำมันอยู่ทั้งได้ในน้ำก็ได้บนบกก็ได้ แล้วบางพื้นที่เนี่ยเขาเรียกเป็นบางเลยนะ นะบางเหี้ยเลยนะก็คือมันเยอะมากนะมันเยอะมาก สมัยเมื่อก่อนก็ไม่ ไม่มีอะไรที่มันที่มันเป็นคำหยาบนะ แต่ด้วยว่านะด้วยว่า มันเนี่ยนะมันชอบนะลากนะสัตว์นะลงไปกินในน้ำ นะมันขโมยอะว่าอย่างนั้นเถอะมันขโมยอะนะอย่างอย่าง แถววัดบางเฮียสมัยก่อนนะฮะที่มันเป็นบางเลยเนี่ยนะมันลากไก่ลงไปกินนะพอนะพอนะเผลอๆคนเผลอๆมันก็ลากไก่ลงไปกินไก่หายบ้างอะไรบ้างเนี่ย นะเขาก็บอกอ่ะนะเอ้ย นะไปไหน นะมันไปไหนอะไรแบบเนี้ยไก่ไปไหนอ๋อ นะมันไม่ได้ไปไหนหรอกนะเฮียลากไปแล้ว นะเฮียลากลงไปกินแล้วเขาก็เลยมาใช้คำนี้ด่าคน นะว่าคนด่าคนก็เลยกลายเป็นคำหยาบคายไป นะปัจจุบันคำนี้ก็เลยกลายเป็นคำหยาบจริงๆแล้วไม่ใช่คำหยาบแต่ว่าวัดเขานะอย่างวัดบางเฮียเขาก็มีนะมีคำที่ให้ให้เรียกวัดมงคลโคทาวาสนะ นะเป็นเป็นเป็นชื่อนะชื่อปกติแต่เอาเข้าจริงๆเนี่ยวัดแต่ละวัด เขาก็มีชื่อมีชื่อเล่นมีชื่อจริงนะก็เหมือนคนน่ะ นะคนเราก็มีนะครับนะก็มีชื่อเล่นมีชื่อจริงวัดเขาก็มีชื่อเล่นแล้วก็มีชื่อที่เป็นเป็นทางการนะนะแต่ส่วนใหญ่เขาก็จะจำแต่ชื่อที่เป็นทางการ นะเออเขาจะจำแต่ชื่อเล่น ชื่อทางการเนี่ยบางทีมันยาวไปเขาก็ไม่ค่อยได้จำนะแต่ว่าอย่างอย่างมีอยู่วัดหนึ่งเนี่ยนะซึ่งนะท่านไปดูอ่ะเขาจะไม่ค่อยถอดออกจากกันสักเท่าไหร่จะตีคู่กันไปเลยนะเพราะวัดชื่อเขาเนี่ยนะดูแล้วก็นะเรียกง่ายๆทั้งคู่เลย นะครับวัดทานทหารนะห้วยด้วนนะเห็นไหมเวลาที่เขาบอกว่าหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนทานทหารนะหลวงพ่อพัดวัดทานทหารห้วยด้วนนะสองวัดเนี่ยชื่อสองชื่อเนี่ยจะติดกันไปตลอดเลย นะกลายเป็นวัดนี้มีสองชื่อนะจะติดกันไปตลอดอย่างนี้นะนี่คือนี่คือวัดนะวัดห้วยด้วนทานทหารนะนะเขาก็จะเขาก็จะเรียกไปอย่างนี้นั้นผมบอกว่าไอ้เรื่องของนะคำเนี่ย นะอย่างหลวงพ่อปานนะครับนะหลวงพ่อปานเนี่ยท่านดังจริงๆหลวงพ่อปานในอิทธิพลของความศรัทธาความเชื่อเนี่ยนะครับสมุทรปราการนี่ถือว่าท่านนั่นแผ่บารมีนี่ไพศาลมาก แผ่บารมีไพศาลมากถ้าพูดถึงในอดีตนะครับเกจิอาจารย์เนี่ยนะครับที่นะมีความผูกพันและศรัทธาหลวงพ่อปานเนี่ยโอ้โห นะคือคือเหมือนกับว่าท่านเป็นผู้นำจิตวิญญาณ นะครับนะผู้นำจิตวิญญาณของนะคนพื้นที่คนที่นั่นนะนะพอพูดถึงหลวงพ่อปานโอ้โห นะครับนะความศรัทธามาทันทีแล้วท่านดูสิฮะ นะท่านดูนะของหลวงพ่อปานราคาสูงทั้งนั้นถนนราคาเล่นหาสูงทั้งนั้นเลย นะเสือ นะเสืออย่างเนี้ยนะเขี้ยวเสือนะครับนะเขี้ยวนะซึ่งเป็นเขี้ยวแกะนะฮะ นะเมื่อก่อนเนี่ยผมบอกนี่นะ นะของที่เขาทำแบบธรรมชาตินะ เขี้ยวงากะลาแกะนะเป็นของที่ทำจากธรรมชาติแต่ของพวกเนี้ยเขาบอกว่าเป็นของมงคลสิทธิ์ไม่ต้องเสกฮะก็มีฤทธิ์อยู่ในตัวเองเขาว่าอย่างนั้นนะแต่เขาก็ยังมีแยกนะ นะมีแยกแต่ถ้าเป็นกะลาตาเดียวส่วนใหญ่เขาจะเขาก็จะไปทำเป็นเกี่ยวกับราหูเห็นไหม นะเป็นเกี่ยวกับราหูแต่ถ้าถ้านะถ้าเป็นเขี้ยวเป็นงาเขาก็จะไปทำเป็นเสือส่วนใหญ่นะครับเขาก็จะไปแกะเป็นเสือเพราะเขี้ยวกับนะเขี้ยวกับงาอะไรเนี่ยก็จะดูเหมือนเหมือนเป็นของที่มีมีคมอ่ะของแหลมของมีคมส่วนใหญ่ก็จะทำในในในด้านของนะคงกระพันแคล้วคลาดคงกระพันจะเป็นแนวนั้นนะครับนะแต่ นะพอแยกออกมาเขี้ยวงากะลาแกะพอมาเป็นกะลาแกะ ส่วนใหญ่ไม่ใช่นะไม่เน้นเรื่องคงกระพันนะ จะมาเน้นเรื่องของนะคุ้มดวงชะตาโชคลาภ นะท่านจะเห็นนะครับนะก็จะกลายมาเป็นราหู นะถ้ามาดังๆก็จะเห็นนะครับนะหลวงพ่อน้อยวัดศรีสะทองเห็นไหมครับนะเนี่ยนะนั่นของที่เขาเอาหยิบมานะในธรรมชาตินะครับก็เอามาทำได้นะอย่างสมัยเมื่อก่อนก็จะเป็นพวกไม้ต่างๆนะไม้มะยมไม้ขนุนนะไม้สักทองหรือไม้อะไรต่อมีอะไรไม้กันเกานะ นะไม้มงคลต่างๆก็จะมาแกะ นะมาแกะทำเครื่องรางของขลังอันนั้นมันง่ายนะอยู่ใกล้มือนะใกล้มือแล้วเกจิบางเกจิท่านก็ทำไปเรื่อยๆนะท่านก็แกะของท่านไปเรื่อยๆนะนะไม้เนี่ยนะอย่างหลวงปู่เจปู่เจท่านก็แกะนะดูว่าท่านอายุขนาดนั้นแล้วนะ หลวงปู่เจอะนะท่านเอาไม้มานั่งแกะเป็นพระ นะ พระประจำปีเกิดนะนะท่านมานั่งแกะ นะแกะพระประจำปีเกิดปรากฏว่านะคือดูดูก็นะดูแล้วบางทีก็ไม่ค่อยได้เหมือนนะไม่เหมือนพระสักเท่าไหร่แต่ว่าคนชอบ เพราะว่าแกะจากฝีมือของท่านเองไงท่านแก่แล้ว แก่แล้วท่านก็ยังทำได้ นะพระประจำวันพุธนะประจำวันจันทร์อังคารอะไรท่านจะแกะนะ เนี่ยนะหลวงปู่เจ นะหลวงปู่เจ